เก็บเงินวันละ 30 บาท 1 ปีเราจะได้กี่บาท สวัสดีค่ะทุกคน ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ แล้วอยากมีเงินเก็บไว้กินตอนสิ้นปี ฉลองปีใหม่กับพี่ๆน้องๆกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เปิ้ลมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ 2 กรณีค่ะ วันละ 30 บาท อันแรกนะคะ ถ้าเราเก็บวันละ 30 บาท 1 ปีมี 365 วันใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับ 10,950 บาทเลยนะ ไม่ธรรมดานะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและอยากเก็บออม น้องๆคนไหนที่สนใจก็เอาวิธีนี้ไปทำได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้มีทุกวัน ไม่ได้มีรายได้ทุกวัน อยากจะหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอา 30 บาทขึ้นตั้งนะคะ ถ้าหากเสาร์อาทิตย์ออกก็จะอยู่ประมาณ 240 วัน 240 วัน เราก็จะเอา 30 คูณ 240 วัน ก็จะเท่ากับปิ้ง 7,200 บาท เห็นไหมคะ ไม่ใช่เงินน้อยนะ เยอะเหมือนกันนะ น้องๆ หรือว่าพี่ๆ คนไหนอยากจะมีเก็บออมใกล้ปีใหม่แล้ว เราเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ดูว่าเรามีกำลังที่จะออมวันละเท่าไหร่ เหมือนเปิ้ลนะคะ มาบอกพี่ๆ เปิ้ลก็จะปีใหม่เหมือนกัน ใกล้เริ่มออมละ คือเปิ้ลอะออมทุกวันอยู่แล้วนะคะ ออมทุกวันเปิ้ลจะหยอดกระปุกกระปุกกระปุกทุกวัน เดี๋ยวสิ้นปีนี้เปิ้ลก็จะมานับเหมือนกันนะคะ วันนี้ทำให้ดูเลย 30 บาทเนาะ นี่เป็นเงินเหรียญ หยอดลงไปเลยค่ะ ออมสินออกจะน้อยหน่อย ออกจะตัวเล็ก ซื้อใหญ่กว่าเปิ้ลได้นะคะทุกคน วันละ 30 บาทได้เงินหมื่นใช้สบายๆนะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ